ชมนะครับอยู่ผมและเซชลิตนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องอาร์ตนะครับก็เราเห็นสิ่งที่น้องอาร์ตถือนะครับ มันคือ ปืนนั่นเองนะครับโอเค
เอาไปแดกปะ
อะไรเอาไปแดก โอเคอันนี้ก็ปืน snipe นะ ปืน snipe แล้วก็ปืน อาร์ เอ เค นะครับ
ระเบิดร้ายแรง
นี่ไงนี่ไง
ระเบิดร้ายแรง
โอ้โหแหลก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  โอเคอ่าอันนี้ก็แรงเหมือนกันฮะ
ระเบิด
โอ้โห อาร์ตอย่าพึ่งดิพี่จะให้คุณผู้ชมเขาดูอยู่ อันนี้คืออ่าปืน snipe นะครับ โอเคก็อ่า damage เท่านี้เนาะนี่ เอ เค นะฮะตูม
เอาไปแดกซะ
เอ เค ก็จะมีไฟด้วยนะครับ
เอาไปแดกซะ
ช่างมันนะมันเป็นเต็มไม่เต็มนะ
ดอกไฟไม่เต็ม
เต็มบาทนะครับแต่ผมนี่เลยบาทนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นชุดของ อ่า add-on ที่ผมเคยทำแล้วครับฮาโลนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็กดขวาบนได้เลยครับ โอเคนะ
ในชุดเดมอน
โอเค skeleton skeleton อยู่ไหนนะ
เราใช้ชุดเดมอนก็ไม่ใช่เป็นอะไรนี่หว่า
skeleton
หลอกกู
อ่า
ชุดทองเลย
ซอมบี้ยังเหมือนเดิม skeleton จะเป็นอ่า เขาเรียก
หาร
ทหารนะครับอ่าคอยยิงเราถ้าเราไปเอาชีวิตรอดนะครับ
เฮ้ยทำไมเอาชุดทองมันก็ไม่เป็นอะไรอ่ะ
ช่างมันนะมันเป็นเด็กไม่เต็มอีกแล้ว
เฮ้ยบอกมาดีมึงโดน
อะไรอะไรนะอะอะไรอะไรมันโดนนะลอยลอย นะโดนโดนโดนลอยอืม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 ยิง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 
ทำท่าเลย
นี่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 โอเค
เฮ้ยอย่าดิ
โอเคครับใครชอบ add-on นี้ครับก็น่าจะมีเท่านี้เนาะก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe
ทำไมมันเร็วจังวะ
อ้าวก็จะเอาแค่นี้ มีปัญหาไหมไอเด็กน้อย
มี
โอ้โหโอ้โหมันยิง เอ เค รัวๆนี่นี่โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้เนาะอ่าใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวสอนคลิปหน้าครับผมสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ มามามาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิมามามาจัดให้จัดให้หนู ยิงขึ้นเลยก็ไม่โดนหรอกโอ้โหชัดหน้าน้อง <laughs> ชัดหน้าเลยไอ้น้อง
รำคาญแล้ว
ยิงอย่างนี้ไปฝึกยิงมาใหม่ไปน้องน้องน้องนี่นี่นี่
ได้
โอ้โหมันยิงมันรัวๆเออสุดยอดโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้โหแม่งแหลกกระจายโอ้โห